ถ้าคุณทำได้สิบข้อแล้วทุเรียนตายผมอนุญาตให้คุณเอาไม้หน้าสามมาฟาดหัวผมได้เลยแต่ถ้าคุณพลาดหรือมึนสักข้อไม่รอดนะครับเคล็ดลับข้อที่หนึ่งสังเกตดูทุเรียนจะมีหน้าใบ ด้านนี้คือด้านหลังใบด้านนี้คือด้านหน้าใบเวลาปลูกทุเรียนจะต้องหันหน้าใบเนี่ยไปพระอาทิตย์ขึ้นเท่านั้นถ้าคุณหันผิดทิศทุเรียนจะบิดตัวเองหาตะวันปีที่สองตายเลย จะต้องหันหน้าใบไปพระอาทิตย์ขึ้นบ้านผมพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นฉะนั้นเวลาปลูกจะต้องหันไปด้านนี้
นี่เป็นเคล็ดลับเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับผิดคือยังไงก็ตายผมลองมาเยอะแล้วครับไม่รอด
เป็นเขารู้กันทั่วไปไหมครับว่าน่าอ่า
ไม่อะเขาจะไม่บอกความลับพวกนี้กัน
ครับ
เขาจะไม่บอกความลับกันแต่คนใต้ผมคนใต้ผมอำเภอหลังสวนไงโตมากับทุเรียนจะรู้ดี
อืม โอ้ครับผม โอ้ ครับ
สรุปข้อที่หนึ่งจะต้องหันหน้าใบไปทิศตะวันออก
ที่พระอาทิตย์ขึ้น
ข้อ ใช่ใช่ข้อที่สองเวลาปลูกทุเรียนห้ามขุดหลุมฝังดินตายครับเวลารากออกมาไปเจอน้ำใต้ดินแกะถุงดำปั๊บไปวางไว้บนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาโป๊ะแบบนั้นนะครับ
อ๋อไม่ต้องแกะถุงออกเลย
ห้ามแกะถุงออกแต่ว่าห้ามขุดหลุม เนี่ยพอแกะถุงดำปั๊บวางบนดินตำแหน่งที่จะปลูกเลยแล้วหาดินจากทางอื่นมาโป๊ะมาคูนอ่ะ
อ๋อไม่ต้อง ถุงมันก็จะย่อยไปเอง
ไม่ถุงแกะออกครับต้องแกะออกครับ
ถุงออก วางวางวางลง
แบบแบบนั้นนะครับ
วางเลย
วางลงแต่ไม่ต้องขุดหลุม
คือสรุปห้ามขุดหลุมข้อที่สองเคล็ดลับข้อที่สองห้ามขุดหลุมโดยเด็ดขาด ไปวางบนดินตำแหน่งที่เราจะปลูกเลยแล้วหาดินจากทางอื่นมาคูนคนใต้เขาเรียกโป๊ะ มาโป๊ะมาโป๊ะแบบ
อืมคนอีสานคูนดินคูนดิน
ใช่ครับ
อ่าครับผม
ห้ามขุดหลุมข้อที่สาม ตำแหน่งที่เราจะเอาต้นทุเรียนไปวางที่เราจะคูนดินหาหินฟอสเฟตสามกำมือโรยรอบๆก่อนที่จะเอาต้นทุเรียนไปวางก่อนที่จะคูนดินมดมอดปลวกเชื้อโรคเชื้อรารากเน่าไม่กล้ามายุ่งทุเรียนจนกว่าทุเรียนจะออกดอกเลยฉะนั้นข้อที่สามหินฟอสเฟตขาดไม่ได้บ้านเราไม่มีขายแต่ผมมีถ้าลูกค้าซื้อสิบต้นปั๊บผมจะแถมให้ฟรีสิบต้นอยู่ในห้องนี้ครับ ขายไม่ได้เพราะอะไรไม่มีใบอนุญาตขายปุ๋ยและยามันมีความผิดกระทรวงพาณิชย์เขาเล่นงานตายก็ผมถ้าซื้อสิบต้นแถมให้ฟรี ข้อที่สี่เวลา